เอาเองนั่นแหละ
วันที่สำคัญเที่ยวไปหาพ่อสองมื้อสามมื้อพ่อสิมาพ่อก็บ่มา
จะได้ จะได้ให้จะได้หน้าก็หาเงินก็ซื้อเอา
นั่นแหละอดเอาน้องเลย
บันทึกสู่สู่ขอบ่าวสาวแขวงสะหวันนะเขต เมืองอาจสะพังทอง บ้านสามัคคีไซเลขที่ ศูนย์สาม เวลา สิบโมง ศูนย์ศูนย์ นาที วันที่ ยี่สิบสอง เดือนหก ปี สองพันยี่สิบห้า พวกข้าพเจ้าในบ้านสามัคคีไซพร้อมคณะเฒ่าแก่แนวโฮมเจ้าโคตรลุงตาทั้งสองฝ่ายเห็นดีพร้อมกันเฮ็ดบทบันทึกสู่ขอบ่าวสาวให้แก่
ยัง
นางจอยอายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นบุตรท้าวภูมิ
มีเลยแคนมันมา
ซึ่งเป็นประชาชนบ้านสามัคคีไซเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขต
ยังยังไม่ได้
ได้ตกลงสู่ขอกับท้าวพรคำอายุ สามสิบ ปี
เก็บเข้า
ซึ่งเป็นบุตรของท้าวแอ ค่าสินสอดรวมทั้งหมด ห้า ล้าน งัวหนึ่งโตหมูหนึ่งโต ฮอดมือแต่งขึ้นพร้อม ตัวท้าวแมนจะได้ทอก
ว่าวันป้อนไข่
รู้ว่าป้อนไข่หอมแก้มซื่อๆ
อ๋อ อ่ะ
แล้วเลย
ไปผูกน้องพรกันเนาะผู้นำพาแล้วบัดนี้เอาเป็นผัวว่า
ผู้มีแห้งก่อนแล้ว
ผู้เพียง
แห้งหลายได้อผู้ชาย
อ่ะอ่าเด้อน้องเด้อ นี่แหละบัดนี้เอื้อยนะผูกแขนให้ให้ฮักแพงกันคือเก่าแล้วก็ชุมเจ้าก็ไปเป็นครอบเป็นครัว นักเบาก็บอกกันตัวใดมันเมียเฮ็ดบ่ได้ก็ซอยเมียเด้อ เจ้าเป็นฟังเป็นฟ้าได้เอื้อยก็ดีมุกดีใจแล้วบัดนี้ได้ซอยมาฮอดชุดขีดแล้วเนาะ ก็ให้แต่ชีวิตดีๆเข้ามาเด้อน้องเด้อเรื่องที่แนวมันบ่ดีก็ ตอนนี้ทาง ในบ้านเพิ่นบทบันทึกแล้วเนาะ
เออแนวแล้วใจบ่ได้แล้ว
โอ้ย
แม่นอยู่ของเราอยู่
มันก็ พอไปนำเอาสบายดี
สบายดีเด้ อโดย
คือว่า
พอไปนำเอาอะไรเขาถ่า
รถคนทะเลวีบัว
บ่
คนอยู่มีบ่บ่
ในบ้านบ่ได้บอกเลย
บ่เช่านะ
เอ้าตอนเฮาไปนำเพิ่นว่าโทรบอกเจ้าเลย
บ่บ่ได้โทร
เนาะแตว
ค่อยโทรหาเราเด็กๆเขาโทรศัพท์บ่ได้
เฮาไป ทางเฮาไปตามเพิ่นว่าเพิ่นว่าโทรบอกผู้นั้นไปแทน
คันว่าบ่ได้
บ่เท่า
เพิ่นน่ะ
บ่ค่าเวียกก็ให้เมื่อเอา
ได้ไปนำได้จังฮู้ได้
เอ
เดี๋ยวนี้
เท่าไปนำอยู่นาพุ่น
อ
เฮ็ดแล้วก็เข้าไป
ได้ มาเข้าท่าเลยได้เอา
อันนั้นห้องการกรมมันแล้วก็ให้เขาเฮ็ดใบสมโน
ก็เลยกินข้าวก่อนก็เทินกินข้าวนั่งกินข้าวอยู่
ขึ้นกับบ้านนี้
โดย
ขึ้นกับเมืองนี้แล้วเขาไปใส่กับมันง่าย
อืม
คันบ่มีไปมันยาก เขาถามใบสมโนเด้
แม่น
ยากแล้วคนตกล้นเขาเอิ้น
เออคนตกหล่นแล้วคนทะเลวีวัวบ่มีบ่อนอยู่
นี่แหละ
โอ้
เอาใบง่ายมาแล้วก็ขึ้นไปแจ้งเขาเฮ็ด ขึ้นไปห้องกรมแน่แล้วก็เข้าเมือง
ก็ต้องแม่นสแตลได้ไปสำมะนอกสำมะโนก่อนแหละจั่งค่อยได้ยกย้ายมา
เรื่องมันเอาเรื่อง อะไรไปพูดแล้วผม
เออมันบ่ยันว่าบ่มีแล้วก็เอามาแล้วก็มาเฮ็ดอยู่พี่
เจอไหม เจอจัง
ต้องได้เฮ็ดก่อนได้สมมุติว่าจะเฮ็ดซัมมโนนี่เจ้าสิบ่เข้านำบ่
กันต่อแล้วต่อไปสมโน
เข้ากันแล้วบัดนี้ก็ต้องเข้าเข้ากัน
เพราะว่างบอันเฮ็ดซัมมโนมามี สามพันแล้ว
เจ้าละมือไม่จอยหรือแต่ จอย
จะจอย จอย
ยังมอม
มีสองสื่อ
เอาไปใส่กันง่าย มันบ่มีแล้วมัน ใช้มันยากเพื่อ ใช่
จับเอาลูกจับเอา จับเอาไว้
ใส่ ที่ใส่ เอิญเลย
ใช้บ้านเฮา
Rumah buat ni, cak kumi bah. Buat minta ada ban.
โทรแต่ โทรศัพท์
Cak kumi lah.
อืม พอนะเจ้าเปลี่ยน
คนหยิบของมาดาน
บ่สังกะสีดีดมันร้อน
ตกตัว
บ่สังกะสีลั่น
ดำนานาสิบดเลย
ลูกไม่บ่เจอกันกี้
แล้วก็สิได้ผูกคอต่อแขนเนาะ บัด ตกแขนย่อเข่าแล้วบัดนี้ทั้งพ่อย่อเข่าให้นำพ่อ พ่อก็ว่าอยู่นึกว่าดอกอะ <laughs>
อันใด
อ๋อ
ออกไป
เราต้อง
เลย
เราบอกมาบอกอยู่แต่เราก็คอยผู้รองก็ต้องทานในบ้านเราสั่งมา
โอ้
เราบอกกับแผนกนึงในบ้านกับแผนกนึง ในบ้านโทรมา ไปขอไปนำเอา
นี่นี่
นี่
อืม
ให้น้องพรอยู่
นี่บ่
นี่ว่า
โดย
อายุ
สามสิบ
เกิดเก้าสิบห้าบ่ อืม
เปลี่ยนกันแล้ว
เก้าสอง
เปลี่ยนกันไป
เลื่อนสามปีเนาะ
เนี่ยเนี่ยกำลังเวียกงานเนาะ เออ
เก่า
ให้น้องลินเด้อ
ในบ้าน
อืม
อ่าในบ้านเพิ่น
ยกให้การเก่าให้เจ้า
เอ่อ เขียนลายลักษณ์อักษรก่อน
ให้เลี้ยง
ต้อง ของบ่าวแขนบ่ได้ก็สิ
เนี่ยยังเรียน
คนงามคือเก่าเลย
อัปเดตพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เรียนคำก็ยังใครอยู่เนาะ
เออเรียนคำอะไรก็เป็นมือแล้ว
เออคนงาม
ก็บางทีเวลามันเวลาจะเป็นไปเอาไปขายนะอะไรนะทำพออะไร
ขายบนเรื่องเลย แต่ผมจะมาออนห้าสิบพัน
ตัวนำพบานขึ้นลำเนี่ยชื่อสิ
มันเป็นพระ ยันยูน ระดงพยากมัวพยากยู
อืม
ทุกที่อัน
เขาว่ามีเวียกมีงานอยู่พี่ก็เฮ็ดอยู่พี่
อืม
บ่แต่เก่านะเฮ็ดเวียกใช้เฮ็ด
เฮ็ดเวียกอยู่เวียง
มีค่าดองยัง
ห้าล้าน
ห้าล้านปงล้านหนึ่งเหลือสี่
ห้าล้านกับอีหยังแน่
งัวตัวนึง
ตัวหนึ่ง
คำมีบ่
ฮ้อนก็ฮ้อน
ห้าล้าน
หมูตัวนึง ที่มีที่
ห้าล้านงัวตัวหนึ่งคำบ่มี คำอยากแคนสิหาเงินซื้อเอง
เออ ห้า
ฮะ เออนั่นแหละ
ไว้ เขากำลังที่คอเลยโตโตโต
คือว่าต้องมีให้
ห้าล้านนี่ถอกเบิดแมันบ่
คงของล้านหนึ่ง
ไม่หมายถึงว่า บ่ได้ค้างคือ มือแต่งก็คือให้หมดนะ
บ่บ่มีแบบว่าไอ้สิบล้านยืนหาสินะบ่แม่นบ่
แบบว่าจ่าย
มือแตงเลยถอกหมดบ่ เออ
เออ
นั่นแหละตอนนั้นแหละ
แบบปกติครับเพิ่นสิมีคาดเด้เนาะ สมมุติว่าเช้ายืนสิบสินะ สิว่าสิได้บ้านเฮา แต่นี่มีแต่หาล้านถ้วนๆเลยบ่มีคาด
สิบล้านก็ทอกห้าล้านค้างห้าล้านคือคาดไว้นี่นะ
แม่นแม่น
จำนั้นแล้วก็เช้า
เราผู้ดีโลดเราผู้ดีก็ยังบ่
โดยว่าแบบว่าง่ายๆบ่ต้องมีคาดมีหยังโลดเนาะ
เออ อืม
แบบซี่ก็
ทางไหนจะค่อยสบายเนาะ
สิว่าสิว่าได้เมื่อบัดจากเมื่อกับเมื่อนะบ่เอาได้ตัวน่ะว่าสำบายเนาะแตว
เห็นว่าสบาย
เออเห็นว่าสำบายโพดก็
เมื่อนำเลยเนาะ
เออ
ไปบ่ล่ามาบ่ครอบบ่เอาได้เฮ้ย
เมื่อกับเมียเมื่อนำแล้ว
เออใครอยู่ตัวน่ะบ่สำบาย
อีต้นกันนั่นแหละเนาะเอากันน่ะ
แม่น โดยตนเบิ่ง
เราก็สิมีไผ ลูกหลานผู้เดียว
บ่มีได้คือแบบนี้ได้วันสำคัญ
เห็นนี่แหละ
คือตาเห็นนั่นแหละ
บ่แม่นว่าเรารวยเราหยังเนาะ
โดย
หาช้างเอาเองนั่นแหละ
วันที่สำคัญเที่ยวไปหาพ่อสองมื้อสามมื้อพ่อสิมาพ่อก็บ่มา
จะได้ จะได้ให้จะได้หน้าก็หาเงินก็ซื้อเอา
นั่นแหละอดหนาวน้องเลยก็ได้ไปหาเพิ่นน่ะเด้ไปแจ้งเพิ่นได้
ไปอยู่ใกล้ๆยังบ่มา
ไปแจ้งบอกเพิ่นได้เพิ่นบ่มาก็สุดแล้วแต่เพิ่น
เพิ่นก็สิค้าเวียกค้างานเพิ่นแหละ
บ่มีคนถอก
บอกคนแล้วก็ยาเนาะ
แม่นเฮาได้ไปบอกก็เด้
อืม
เฮาได้บอกว่าจะปะได้ว่ะ
อยู่นำกันแล้วก็ดนแล้วก็เป็นผัวเป็นเมียกันเพื่อสิปะกันก็ที่นอนกันนะ
นอนกันนะ
ความผูกพันนี้
อ่า เมียป้าผัวก็ต้องคิดฮอดผัวสิปะเมียก็แต่จะปะอยู่จะสิไปใช้ก็ตาม
แต่งกำหนดมือแต่งเด้
หากว่าใจจะต้องคิดโอ้เมีย
เดือนสี่ปีหน้าเนาะ
เดือนหกพุ่นแหละ
ใส่เดือนสี่รถบ่ทัน
ถ้าบ่ทันก็จังเลื่อนเนาะ
บ่ทันก็เลื่อนเอา
เดี๋ยวจังครอบเพิ่น
บ่ทันเฮาก็ว่ากันมาอีกขอบ
แม่น
ใส่ตามอันนี้เดือน
กัน
ตกเดือนสี่มันบ่พอเด้เนาะ
อืม
เออ
บัญชีโชคบ่ได้
เอาเมียยังเขาก็ขอก่อน
ได้แต่งัวบัดเงินปงบ่มีก็เลื่อนไปอีก
มันต้องใช้ลักทุ่งมันอยู่บงหัน
โดย
แบบเฮาชุงเฮือหั่นน่ะ
<laughs>
<laughs> ต้องมีรถหลักมันใช่ใช่ไหม
เหนียวเรา ตามเหตุตามของ
มาแบบนี้เป็นแบบนี้ค่ะบ้านเรา คือเก่า
อืม
หีดของฝ่ายหญิงเขาเขียนอยู่บ่
เนาะวันอยู่ไป
คือสิบ่มีบ่มีบ่
มีบ่
โดนหน้าผู้ป่าอยู่
เราเองมันแต่งเองบ่มีก็ได้มั้ง
เออเออ
เว้นนะผู้กอบกันหลักเลย
ฝ่ายหญิงฝ่ายชายเขาก็จัดเอาเองหมด
อืม ไอ้ยา
คงเฮ็ดพิธีหมดเด้
เออ
เออ
เนาะเออ
มันเจอก็โดน
เฮ็ดก็ยังตกเขาคือเก่า
อืม
แม่น
หมายใหญ่ๆแต่อันก็ลงรุมิดอะไร
ก็คือฝ่ายชายนี่ก็สิบ่มีอีก
เออมันมีแล้วอืม
อืม
มีก็เขาหาเอาเองนั่นแหละ
เคยเอามารถตู้คันหนึงอย่างว่าในนั้นบ่มีเนาะ
เออคำยันว่าบ่
โดย
วันนี้หันฝ่ายหญิงนี่ทรัพย์สมบัติที่ติดตัวมานำมีค่ะเราก็มีแล้วเนาะมีเฮือน
มีก็ว่าบ่มี เออ
แม่น
เฮือนนี่แหละแต่ว่าเฮือนเฮาแล้วบ่ใช้ก็ได้
อีเฮือน ดินเนาะ
บ่แม่นเฮือนตรงกลางเฮือนเมียเนี่ย
เขาเขียนอยู่บ่ว่ามี มี
บ่เขียนก็ได้แล้วเนาะ
เขาฮู้เบิดแล้วเนาะ
ของเฮือนเฮาอือ
บ่เขียนเขาก็ฮู้เบิดแล้ว
บ่เขียนแล้ว
อืม
เรียนแล้วของเฮือนเมีย
เออ
แม่นเฮือนนำกัน
บ่แม่นว่าชับเดิมผัวมาสู่เมียมีหยังบัดนี้
มาสู่เมีย
ทั้งผัว
อืม
สิว่า
ทั้ง
นี่ผัวมาสู่เมียนี่คือเป็นของเมียตัวนี้
เออของเมีย
ถ้าผัวถ้าผัวผิดกับผัวไปซื่อๆนี่เมียผิดกับ
ไปซื้อแล้วไปทงเมื่อเป่าแหละกันว่า
เอ่อของเมียคือเก่าถ้าเมียผิดกันเนาะเพราะว่าเป็นของเมียเด้
ของเฮาบ่ได้เฮ็ดได้ช่างเลยมาอยู่ซื่อๆนี่
คันว่ามีรถบ่มีคำบ่เอออยู่ใส่นำกัน
อืม
มานอนซื่อๆ
ได้เป็นเงินบ่มาเท่านั้นเท่านี้เออแม่นแล้ว
อืมนี่เป็นเฮือนผู้ใหญ่เพิ่นซอย
ตู้ขึ้น
น้องแต๋วไล่กับลูกเนาะ
ผิดเถียงบ่ได้ดอกตัวนี้
เออ
โดย
มันมีหลักฐาน
ผู้เปิดบ้านเนาะ
โอ้ยบ้าน
แล้วบ่ได้ก็พลาดก็ดีเลย
ไป เดี๋ยวมาเทียบ
ปัดละ
ค่ะบ้านนี้มีแต่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นบันทึกอิหยังผูกคอต่อแขนก็จังได้ย่อข้าวย่อน้ำมา อืม
ว่าแต่ฮับพ่อแม่ฮับเรียบร้อย
เจ้ามีก็เจ้าอยู่นี่
พอกแล้วก็เอามือ
ไปเมื่อ โอ้
ตกเดือนสี่เดือนสองแล้วก็
ยังคือลงมันใครได้น่ะ
ตกแต่งไปตาม
ชาววิ่งแต่ยังไม่ได้แต่ง เงินบ่พอ
ขอไว้ชื่อเดือนเดือนสี่มันเลยยังแต่งไฟ
จะแต่งแต่งเดือนปีนี้แหละ
ไฟไฟไฟมันเนาะสบายเฮาเนาะ
มันมาเดือนสองจะแต่งแล้วผลมา
ลายเซ็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ยังคาแต่ งวดควายตัวนึง
เริ่มฮ้อนแล้วบุง
อ่ะ
คาดองมันแล้วแล้ว
แม่น
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขียนชื่อลงเนี่ย
คำมันแล้วแล้ว
แต่ว่าเจ้าชาเขียนชื่อใส่
คำบาทนึง
เปลี่ยนได้บ่
เงินสาวล้าน
เอ้ยนี่ดอกมันได้ลายเซ็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีอยู่เทิงเลย
งัวตัวนึง
อันนี้เจ้าสาวเขียนลงนี่เจ้าบ่าวเขียนลงเขียน
นี่นี่ตัวนี้
นี่
งัวไม่ได้กินกินควาย
อ่า
โอ้ควายน้อยก็ไม่กินขนมมันควายใหญ่
เจ้าบ่าวเขียนตัวนี้
ว้าว
อืม
Yeah.
จังวะ
Ini boni peteng lu luan ni bo lu nao
เขียนและยืนยันว่าจะได้ผัวเมียคันบ่ได้ได้คันบ่เซ็นลายชื่อได้
ตัดเวียนเป็นมีชิงปะแตง
ต้องเซ็นชื่อแล้วจึงได้
แม่น
คือกระเป๋า
คันซันบ่อนุญาต
หน่อยเดียวนี่บ่
ไอเดียวนี่เข้ามาแบบนี้นะ
เจ็บแต่ล้วนเลย
เออ ได้เท่าแล้วเท่าไปดูต่อย
อืม
นะ
บานเป็นมี
ในบ้าน อีกสองแบบนี้อ้าว กา
เร็วเลย
แล้วยากอีสัง
<laughs> ให้ทางพ่อเราจำกาบัดนี้เนาะ
เอาไว้
ดูท้องถิ่นน้องจื้อ
พ่อกาอยู่นำพ่อเราเด้
ก็จะรู้นี่เจ๊เขาแต่ง
พ่อเราเป็นนายบ้านใหญ่
น้องจื้อ
สามโมงแม่นแต่เราอยู่นกอยห้วยพุ่นแต่ว่า
แล้วก็ดาวดงล้วน
นี่
มีขนม
นี่ด่านไปไหน
ดอก
มา
เอาหม้อ เอาหม้อตัวไหนตัวนี้ น้อง
อืมพุ่น
จีเจอ
กาแล้วก็นิบจะตรงเสือเอา
จีเจอ
ของกล่องไม้เฮา
เอาหม้อ ตัวพี่น้องบ่ เอาอันอันตะดังเนี่ย น้อง
ทางน่ะอยู่นอกหัว
อันนี้นี่มันต่อ
เด้อเด้อ
นักไป เจ้าคือเคยจื้อไปเนี่ยนะ จื้อไปยังจื้อเนี่ยว่า ผู้นั้นผู้นี้เออแม่นแล้ว เห็นบอก คอยบัง
เรียนทบาน
ยังคือเก่า
เอาโมกันตาตาโมตุน
เรียบร้อย
ตางไหมนะบนโมกันที่มาเร่งโมบน
ได้เป็นเมียกันแล้วเป็นผัวกันแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
นะตอนนี้อันอันดำเฮียเชิญ คือตาเนี่ย
ต้องตามที่ตามข้อ
โอเค
โอเค
นี่บัดนี้
โอเคแปลว่าแล้วแล้ว
แล้ว
ได้บัดนี้สแตล
อ่านให้ฟังกันเด้อบ่เด้อ
โดย
ที่บอกและเขียนถือบอก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสันติภาพเอกราชประชาธิปไตยเอกภาพวัฒนธาวร บทบันทึกสุสู่ขอเบาสาวแขวงสะหวันนะเขตเมืองอาจสมทองบ้านสันติไซเลขที่ศูนย์สาม เวลาสิบโมง ศูนย์ศูนย์นาที วันที่ยี่สิบสองเดือนหกปีสองพันยี่สิบห้า พวกข้าพเจ้าในบ้านสันติไซพร้อมคณะเฒ่าแก่แนวโฮมเจ้าโคตรลุงตาทั้งสองฝ่ายเห็นดีพร้อมกันเหตุบทบันทึกสู่ขอเบาสาวให้แก่
ยัง
นางจอยอายุสามสิบเอ็ดปี เป็นบุตรท้าวคุมี ซึ่งเป็นประชาชนบ้านสังคีไซเมืองอาสมทองแขวงสะหวันนะเขต ได้ตกลงสู่ขอกับท้าวพรคำอายุสามสิบปี ซึ่งเป็นบุตรของท้าวแอและนางหมอน ซึ่งเป็นประชาชนบ้านท่าบกเมืองท่าพระบาทแขวงบริคำไซ ค่าสินสอดรวมทั้งหมดห้าล้าน งัวหนึ่งโตหมูหนึ่งโต ฮอดมือแต่งขึ้นพร้อม ตัวท้าวแมนจะได้ทอกเงินหรือมอบเป็นจำนวนเงินห้าล้าน ต้องสี่ล้านแล้วเนาะทอกมันนี่ล้านหนึ่งเนาะแม่นหรือเปล่าเออเขาบ่ได้มีเขียนนี่
อืม
งัวหนึ่งโตหมูหนึ่งโต สินสอดที่เหลือและค้างไว้นั่นเป็นจำนวนเงินสี่ล้าน งัวหนึ่งโตหมูหนึ่งโต
ที่ก็เท่าไปแล้วเด้
อยู่ บ่ที่ที่ทำเอานำพ่อแม่บ่าวสาวและอิงตามกรณี
ยังแต่สี่ล้าน
นัดมือแต่งเดือนสี่ลาวปีสองพันสิบหก หีดฝ่ายก็เฮาหีดฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็แต่งเอาเองเนาะเอื้อยบ่ได้เขียนเด้
เออแต่งเอาเอง
เฮาแต่งเองเฮ็ดเองหีดเฮา
อืม
ถ้าหญิงชายแบบว่าไผไปก่อนก็แล้วแล้วอิงตามกรณีอีกว่าไผผิดไผถูกแม่นบ่ตัวนี้ก็
หมูจากโตไก่จาก
ให้
ซับเอ่อ
โต ไก่หกโตใส่แล้วบ่
หีด
งาวช่องดวง มาช่องหน่วย
ถ้วยสิบใบถ้วยแปดใบ
เมื่อกันเด้อ
ถ้วยแปดใบ
ทรัพย์สมบัติฝ่ายชายหันบ่มีที่มานำ
อืม
เออบอก
หอดมือแต่งนะหอดมือแต่งเขาจะได้ตกแต่งให้เขา
ทรัพย์ติดตัวมาบ่มีแล้วก็ฉะนั้นข้าพเจ้าในบ้าน
ฮีเท่าฮีแก่เด้
เออชื่อก็ต้องคุณเจ้าเองคือเขาแหละบ่นั้นจะ
สังคีไซจึงเฮ็ดบทบันทึก การ
เออ
หา
สู่ขอ
ชื่อเอง
เอาไหม
ฉบับนี้ไว้
นั่นแล้ว
อืม
เพื่อเป็นหลักฐาน
ชื่อเองเขาก็ใช้เองนั่นแล้ว
บันทึกติดแต่ลงลายเซ็นเป็นต้นไป
เป็นถ้วยกับเจ้าชื่อก็ตกของเจ้าเอง
ที่บ้านสังคีไซ
เป็นหม้อก็ตกของเจ้าเอง
แต่ว่า
วันนั้น
วัน
ให้
บุกใช้
ที่ยี่สิบ
นั่นคือ
หาเอง
สองเดือนหก
ยุออก
ก็ได้
ปีสอง
อายุเขา
บ่อยาก
พัน
นั้น
ว่าเย็ด
ห้า
คือเขา
แล้วก็ถามเขา
คือฮี
เสร็จลายเซ็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวนี่
ฮีเท่าฮีแก่ชื่อ
บ้านของเมืองเนาะ
เจ้าสาวนางจอย เจ้าบ่าวพรคำ
พรคำ
อ่า
โอ้
ชื่อก็บ่ธรรมดา
ประเคน
อืม
เนาะ
เลย
ถ้าพรคำ
<laughs> เออเอา
พยานเฒ่าแก่ฝ่ายยิงมีทานคำดีทานบุตตา พยานฝ่ายชายมีแต่ผู้เดียวเนาะพรคำมาเองเลยเก่งหลาย
อืม
ใจแน่
อืมใจแน่มาโดดเดียว
โดดเดียว ฮีดก็สั่นกับคันว่าสิแต่งเองก็คือเขียนให้เขาฮู้ว่ามีฮีดแบบนี้แบบนี้ก็ได้
เออ
อืมอ่ามา
เพราะว่าได้เขาก็เฮ็ดเองอย่างนั้นนะ
อ่าให้เพิ่นเก็บไว้รักษาไว้ดีเด้อบัดนี้
ไว้นั่นนะกะ
อืม
ครั้งสุดท้ายแล้วบัดนี้ เทื่อสุดท้ายเพลงกันได้เพิ่นฮ้องกันแล้วนี่
บอลสำคัญเลยเนาะ
พอแล้วมันจะแต่ง
แม่น
คือเขาและช่างกับครัวเลยแม่นหมดแล้วกันช่าง
แขน
คันว่าเพิ่นโทรบอกแต่เช้าก็ได้หมู่ก็บ่ได้คือเวียกคืองานนำ
อืมเป็นจั่งใดบัดนี้แล้วแล้วบ่พอ
อันนี้ก็โทร
เออแล้วแล้วนี่ก็ผูกแขนไป
ผูกแขนเนาะผูกแขนแล้วก็สิได้กินข้าวกินน้ำสวยได้ยันพ่อเราได้
ผูกแขนแล้วก็กินข้าวกินน้ำบ่เนี่ย
เพิ่นมางานมาหยังได้หิวข้าว
ก็แต่งบอล
จุ่มปลาขอนมานี่ก็ได้แต่อยู่บนนอกพี่แหละ
บ่แล้วอยู่บนกว้างๆบนนั้น
บ่
อยู่ในพูนผูกแขนหั่น
อืม
ข้าวควันอยู่
เห็นเนาะ
ข้าวอยู่นอกก็ได้
โดย อ่ะบาทนี้ คือว่าทางเจ้าบ่าวนี่บ่ได้มีทางผู้หลักผู้ใหญ่มา
น่าจะกระดอกแค่ละ
อืม
โต เย็บ
เนาะ ตกพักขอบพักควันบาทนี้ มา โดย อ่ะเขียนนะที่ผูกแขนบาทนี่ แขนน้อย ก่อน นำหาเงินหาข้ามได้เดือนสี่เดือนห้าเดือนหกก็จังว่ากัน
แค่น้อย แค่น้อย
เด้อหมูเด้อเด้อ
อามุนเนี่ยกูเท่าไว้
หมูเด้อหมูเท่าหมูจริง
เท่าละ
เอาเอา
เจ้าและผู้ใหญ่เข้าก้อนจังนายน้ำลังมาจะมากัด
แล้วเขาเพี้ยนเนี่ย
ใหญ่คนนี้เว้ย
อันนี้ นี่นี่
เขาแทน
มาพระควัน พระควัน
เขาก็แก้
อืม
ใช่
อ่าเป็นซาน
เป็นเทศเป็นซานเด้อสิ
และหมูเนี่ยเยอะกว่าปูสันเนี่ย
น่ามันอะไรอะไรใช่ไหมเนี่ยแค่แค่เนี่ยแค่นี้
เออ
ไว้น้อยแล้ว
เอาเอาเอา
เราโจมไว้โจมไว้ทุกวัน
โจมไม่ต้อง
โจมมา
โจมไว้
สาธุเนาะ โอ้ย
ลูกผู้ใหญ่
ผู้เฒ่าเนี่ยฉันย่อง
อ่าให้ผู้เฒ่าเพิ่นผูกเพิ่น ไอ้ยังก็ คือตั้งเงินแล้วว่ากินให้ผู้ใหญ่เขาก่อนมาจังบ่ครบบ่
ผู้ใหญ่เขาก่อนผู้น้อยไปดำลังมาจะมากัด
โอ้
มีเงินเยอะว่าเปลี่ยนให้เขานะไปสาวพันมาก็ได้
มี เบิ่งก่อนเด้อบ่ในกระเป๋ามีบ่
ร้านรับ
อยากได้จักใบใบซาว
เนาะ
มีใบเดียวนะ ไป
เงินเจ้า
เอาให้เพิ่นเอาเพิ่นใส่ก่อนก็ได้
เออเออพิธีพิธี
เอาเอาผูกความก่อนเอา ผูกได้ เอา ผูกแขนตัวเจ้าผูกแขน
อะไรมาขัดเนาะ
คือการทำน้ำความตา อ่ามันกันได้
ใช่
เดี๋ยว
ตัดข้ามไว้
โอ้
เอาเปิดเนื้อ
เรื่องข้าว ว้าว
ใส่ไอ้อันนี้
เออมาเว้ย
เต้านี่แหละใส่เจ้าแล้ว
ใช่แก
เป็นผมลูกหลาน ให้อยู่ดีมีแห้งไอ้ฮัน
อย่างบ่งาม
ไอ้หาบอลผู้เช้าน้อยหาลูกนี่
บ้านการเมืองกับเจ้าแน่บ่
เรา
เด้
นี่ใส่นี่
แต่นี่ลูกเอ้ย
เจ๊เจ๊เนาะ
เออ
เข้ามาแล้วพ่อเอ้ย
เออ
ตะเกียบ
เออรุย นะ อ้าว
เปลี่ยนเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจแล้วเอาลูกเอาเมียแล้วก็ให้รัก
การ เออตั้งครัวดิ
มีหยังก็
ตั้งครัว
ต้องกันเบิ่งกันแย่งเขากันสั่งกันสากันสร้างอยู่น้ำเจ้าได้กันน้ำเจ้าบ่ได้กันน้ำเจ้ามาแล้ว
อืม อืมบางคนนั้นแล้วเฮ็ดได้จัง อืม อืม
ให้เบิ่งให้แย่งลูกเมียเห็นแหละ
อืม
ตรงนั้นบ่เห็นอยู่ตรงกันเบิ่งแย่งเบิ่งลูกเบิ่ง
เชิญเชิญนะจอย
อืม
เดี๋ยว
ว่าไว้พอจะไม่ ว่าลูกหลานอยู่เป็นว่า
เอาอะไรลูก
อืม อืม
อ่ะเดี๋ยวว่าผูกคอต่อแขนบาทนี่
อ่า
กันเลย
อืมอืม
ไปอยู่ดีแห้งไป
การ
ขอบคุณ
มีแห้งเป็นสอน
มีแห้ง
อืม
ให้แห้ง
อืม
จิตบ่เป็นเพียงทำไปยองให้มีลูกมีเต้ามี มาปรารถนาเห็นยังก็ทำได้โอ้
อืม
เห็นหุ่งเลย
อืม อืม
มีแห้งเป็นเฮือนเป็นชาน
อยู่
ผิดกันเลยก็บ่ได้
โตไม่แล้วผู้เดียวผู้เดียวเอ้า
<laughs>
ขึ้นให้อยู่เมืองเห็นกันดีแรงไว้นุ่งก่อน
เอ้า มีแห้งอยู่ดีมีเย็นแล้วตั้งโตตั้งโตแล้วตั้งไม่เลยก็ได้อยู่ดอก เพิ่งพาอาศัยได้เนาะเพื่อเป็นโคโตชัยแล้วมันกันได้
ตั้งตั้งไม้นะสั่งครอบครัว ซ่าน
กันเอา
มีหักมีแพงกัน
เอา แล้ว เอาเด้อผู้เจ้าผู้แขนเนาะ
มาบักหน่อย
นะแต่เอ้ยมื้อนี้มื้องามยามดีเอ้ยผูกคอต่อแขนแล้วทำคูณมูลขึ้นแล้วเนาะ
ถามมาไปแล้ว โย
เออให้ <coughs> เฮ็ดให้ก็ได้แตงน้อยนาเฮ็ดหน้าให้มันเข่าเด้อเหล้าข้าวเปลือกถุงถั่วลำตาลเหล้าข้าวสารถุงถั่วมันเข่าเหล้าข้าวเจ้า
โย
อย่าหายนะเดี๋ยวเว้ย
ยิ้มเฟ้ย
เออยิ้มไปเปื่อย
นะแน่แล้ว
มาบักหน่อย
น้องน้องเห็นเลย
มาฉันเอื่อยมา
น้องอาจจะรุกเลย
มา
ไปเข้าหัวนี่
อ่ะอันฮะ ลืมไข่เอ้าผู้เอามาทำหลังก็ได้จอย เอา ลืมไข่ผูกแขนจนได้จนลืมไข่ ว่าวันป้อนไข่
ว่าก่อนไข่น้องแก้มก็สิ
อ่ะ
เนี่ย
ไปผูกน้องพรกันเนาะผู้นำพาแล้วบัดนี้เอาเป็นผัวว่า
ผู้มีแห้งก่อนนะ
ผู้เพียง
แห้งนายผู้ชาย
อ่ะอ่าเด้อน้องเด้อ นี่แหละบัดนี้เอื้อยนะผูกแขนให้ให้ฮักแพงกันคือเก่าแล้วก็ชุมเจ้าก็ไปเป็นครอบเป็นครัว นักเบาก็บอกกันตัวใดมันเมียเฮ็ดบ่ได้ก็ซอยเมียเด้อโดย อ่ะ เอาไข่มาน้องแต๋วก็ได้ เตรียมจกเข่าเนาะเอื้อยกะ อ่าน้องเอ้ยบัดนี้ เจ้าเป็นฟังเป็นฟ้าได้เอ้ยก็ดีมุกดีใจแล้วบัดนี้ได้ซอยมาฮอดชุดขีดแล้วเนาะ ก็ให้แต่ชีวิตดีๆเข้ามาเด้อน้องเด้อเรื่องที่แนวมันบ่ดีก็ให้มันผ่านไปบัดนี้ เด้อ อ่า <laughs> ดีใจนำเนาะ
มามาลูกถูกมา
โดย
เออผูก
อ่า
ผูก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 
เอาพ่อ
เออ
โดย
มีกุดเข่ามาเด้อลูกเอาอยู่ดีมีแหงเลย เบิ่งแยงกันแหละ
ให้ดู
แล้วก็ได้นำแหละเนาะ เที่ยวไปเที่ยวมาเป็นนายเป็นน้องกันแหละเอื้อยน้องกัน
โดยฮักแพงเอ้ยน้องคือเก่า
แพงกันอยู่ดีมีแหงมันยืนมันยืนโดย
มีหยังกะโทรหาเนาะ อ่าโทรอ่านี่บ่แพงนะตัวนี้ <laughs> แพงนี่
โอ้แพง
โดยอ่ะวันนี้ให้เพิ่นเข้า เนาะ
แต่มันแพงไปได้นั่นแหละมันเฮ็ดว่า
โดย ใส่หัวจอยเลย
ใช้หัง
ว่าเนาะ
อ่ะ
มันแม่นบ่
เรียกว่า
แง่กับคนเนี่ยอันนี้สิ
อืม ตัวแขน
เล็กเพิ่งแล้วมันบอกว่า
เล็กเพิ่งบ่เล็กแตนบ่มีบ่
แต่แต่บุมี
อืม ปาซันบานนี้เอ้ยก็สิได้ขอตัวออกนอกก็เด้อน้องเด้อบัดนี้เด้ออ่ะให้เพิ่นออกมาผูกคอต่อแขนเจ้าต่อไป
ใช้คน
อ่าเนาะย่อข้าวย่อน้ำมาแล้วบัดนี้
ผูกแขนแล้วก็ถาม ให้เพิ่นยกของอันนั้นเลย
อืม ผูกคอต่อแขน ถือว่า
ฮ้อน
กินข้าวกินน้ำก็เด้อเอ้ยเด้อจากเมื่อ โดย
ค่ะผูกแขนแล้วกัน ฮ้อน
อ่ะฮ้อนอยู่ในเนาะ
จะให้นาโอ้ย
ดำหน้าดอกบ่
ดำแล้ว
โอ้
แล้วออกไปนอนนาแล้วยังบ่ฮู้จักแต่ชาวจอยก็บอกอยู่ว่าถามในบ้าน
เลย
บอกก่อน
ไปนำในบ้านนะเพิ่นเอาบอกเจ้ามาแทนเพิ่นนะ
เออ
โดย
เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นมาฝากไว้แต่อยู่เฮือนนี่ซื้อ
อืม
แต่เขาเพิ่นนอนอยู่นาพุ่น
มาบอกอยู่เฮือนบอกคนอยู่หน้าเนาะ
แม่นบอกก็บอกแต่เช้าก็แม่นอยู่บางคนเพิ่นอยู่นาพุ่นเลยคนเฒ่าได้มานำเด้
โดย แม่น ยังยังเพิ่นให้ผูกวัดมือวันนี้โดย
ยัง
อาซันเดี๋ยวสิได้เบิ่งกับข้าวกับน้ำซอยทั้งเพิ่นก่อนบัดนี้ ค่ะโอเคพี่น้องเอ้ยหรือว่าผูกคอต่อแขนแล้วทั่วเนาะ ปะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนให้พี่น้องเอ้ยกล่าวว่าสบายดีเด้อ